ภัยน้ำท่วมในเวียดนาม เมื่อธรรมชาติโก่งกองและมนุษย์ต้องรับผิดชอบ ภัยน้ำท่วมที่รุนแรงในเวียดนามไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ครั้งนี้มันทำลายทั้งชีวิตและทรัพย์สินในระดับที่น่าตกใจตามรายงานจาก เอ เอฟ พี เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยอดผู้เสียชีวิตจากน้ำท่วมได้เพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบห้า ราย และตัวเลขนี้อาจยังเพิ่มขึ้นได้เพราะการค้นหายังคงดำเนินอยู่ใน สิบสาม จังหวัด แต่ที่น่าสนใจคือภัยน้ำท่วมครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่จากฤดูกาลฝนตกนักวิทยาศาสตร์ชี้ให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์เช่นการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและการทำลายป่าไม้กำลังทำให้สภาพอากาศรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ตอนกลางของเวียดนามตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมได้ทำให้สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมหลายแห่งถูกน้ำท่วมหลายระลอกสัปดาห์ที่ผ่านมาพื้นที่ชายฝั่งญาจางถูกน้ำท่วมหลายช่วงตึกในขณะที่ดินถล่มลงมาทับพื้นที่ราบสูงรอบเมืองดาลัตศูนย์กลางการท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง กระทรวงสิ่งแวดล้อมของเวียดนามระบุในแถลงการว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ห้าสิบห้า รายใน หก จังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดดั๊กลักที่ตั้งอยู่บนภูเขาได้รับผลกระทบหนักที่สุดโดยมีผู้เสียชีวิตมากกว่า ยี่สิบ ราย และสิ่งนี้คงทำให้คุณประหลาดใจทางหลวงหลายสายยังคงไม่สามารถสัญจรได้และประชาชน สามแสน คนไม่มีไฟฟ้าใช้หลังจากเกิดไฟดับซึ่งส่งผลกระทบต่อประชาชนมากกว่า หนึ่ง ล้านคนในช่วงแรก สำนักงานสถิติแห่งชาติเวียดนามเปิดเผยว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติได้ทำให้มีผู้เสียชีวิตหรือสูญหายแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบเก้า รายในเวียดนามและสร้างความเสียหายมากกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐระหว่างเดือนมกราคมถึงตุลาคม คำถามที่คงเหลืออยู่คือเราจะรอให้ธรรมชาติโก่งกองต่อไปหรือไม่หรือเราจะเริ่มรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและหาแนวทางแก้ไขที่ยั่งยืนขอให้ทุกคนมาร่วมตอบคำถามนี้กันในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง